สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมดดําเผยความลับโอภักจีราเฟียตมาทุกรอนอาจเป็นชนวนเหตุให้เลิกกันเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกใจหลังโอภักจีราได้ประรากาศผ่านทางไอจีลดสถานะกับสามีเฟียตมาทุกรอนเหลือแค่พี่น้องเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากน้นมดดําข้าชาภาได้เผยในรายการแฉว่าเป็นการเลิกที่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันโดยทั้งสองทํานา ที่พ่อและแม่มาพักหนึ่งแล้วขณะที่น็อตระบุว่าเดี๋ยวโออาจจะพูดแต่มด,ดาย้ำว่าโอจะไม่พูดไม่สัมภาษณ์และจะชี้แจงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้นและจะไม่พูดอีกส่วนดีเจดด้าถามว่าแยากบ้านกันหรือไม่ซึ่งมด,ดาก็บอกว่าบ้านก็คงเป็นของโอจากนั้นมด,ดาก็ให้ข้อมูลว่าช่วงแต่งงานใหม่มฟเฟสไม่ต้องการให้โอทำงานบันเทิงแต่โอขอทำงานแค่รายการเดียวคือตีท้ายครัวจึงเป็นเหตุผลที่โอไม่รับและว ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ